ลูกหนี้ก็เลยบอกว่าตอนนี้ไม่มี ไม่หนี ไม่จ่าย อยากได้ไปฟ้องเอา ท้าทายเจ้าหนี้อย่างนั้นนะ เขาคงคิดว่าเงิน สองพัน บาท ใครก็จะไปฟ้องใช่ป่ะ เพราะว่าค่าทนายมันก็จะมากกว่า สองพัน บาทอีก แต่ปรากฏว่าเจ้าหนี้เป็นข่าว เจ้าหนี้รายนี้เป็นข่าวทุกช่องเลยเพราะอะไร เพราะว่าเขาฟ้องค่ะ ยื่นฟ้องเลย ยื่นฟ้องลูกหนี้คนนี้เลยค่ะ ฟ้องให้ใช้หนี้ สองพัน บาทอ่ะ นักข่าวก็ไปถามว่าทำไมฟ้องล่ะในเมื่อค่าทนายมันมากกว่าค่าหนี้อีก เขาก็บอกว่าจะได้อย่าท้าทาย จะได้รู้ว่ามันมีกฎหมายกำหนดอยู่ เพราะฉะนั้นลูกหนี้ต้องระวังนะคะ ถ้าไปเจอเจ้าหนี้ที่เขาทำตามกฎหมาย คุณก็จะอย่าท้าทายท้าทายเขาแบบนั้น ไม่ใช่ว่าไม่มีไม่หนีไม่จ่ายอยากได้ไปฟ้องเอา อย่างนี้ถือว่าเจ้าหนี้ไปเจอเจ้าหนี้ที่เขาตรงไปตรงมาแบบนี้ใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือดำเนินการคุณได้นะ ทีนี้ขั้นตอนกฎหมายฉบับเนี้ยบอกขั้นตอนไว้ค่ะ ไม่ใช่บางคนจะบอกว่าไอ้กฎหมายฉบับนี้มันเอามันมันให้